อยากจะลบเลือนภาพเก่าๆอยากจะทำให้เรานั้นเข้าใจกันสักครั้ง
ลงชัดมาก
สักครั้งสักครั้ง
ใช่แล้วมึงแม่งหน้าอัดของท็อปแบบมีรูปเว้ยโคตรฮา
โอ้ยเหนื่อย ปุ้ยปุ้ยน้ำเลย
สวัสดี
ได้
เมื่อไร จะเข้าใจ เมื่อไรจะรักกัน หากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ไอ้ร้องมันมี feeling กันดิ ได้ไหม ช่วยพังทลายกำแพงที่มี ไหวไหมเนี่ย
สายมันแบ็คเมย์
ที่สวย ที่สวยงาม
วันนี้ร้องแบบบอดี้สแลมเลย
โอ้ยเพลงที่มันร้องไม่รู้ร้องไม่เป็นอ่ะ
ร้องไม่เป็นมันก็ร้องได้
ใครเลือก เอฟ โฟร์ วะ มีคนเลือก เอฟโฟร์ด้วยอ่ะ
เอฟ โฟร์เปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนเลยนะ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยแนทร้องป่ะแนทจะร้องป่ะ
เปลี่ยนเลย เรียก เรียกนิวร้องเป็นดิ
มึงทำท่าด้วยทำท่าด้วยทำท่าด้วย
มึงบ้ามันเนี่ยร้อง เอฟ โฟร์ นิว
เวอร์ชันสอนใน
เฮ้ยกูเคยกูเคยเล่น เอ็ม วี อยู่
ทำท่าด้วย
อย่าเลยอ่ะ
อ๋อที่มึงเอาลงไปนี่ใช่ไหม
มึงจะร้องกันจริงเหรอ
จำได้
จริงว่าชิงว่าเชอเฮีย
เจอรี่เจอรี่แล้วมันเจโช
ดูไหม
温柔的
อ่า
应该呀
应该ร้องจริงเหรอเนี่ย
我在你身后，
ชีวิตไปเลย
เฮ้ยบอกกี้ด้วยบอกกี้ด้วย
不是
โอเคหนึ่งสอง
不知你难过。
โอ้ยไม่มันเลย
แนทเปลี่ยนเราขอร้อง
现在终了。
แนทเปลี่ยนเถอะกูขอร้อง
กูว่าเปิดพี่ดามาอีกอ่ะ
แนทเปลี่ยนเถอะ
จริงชิวะ
ไม่เอาหน้าตา
เออติดหน้า
ฟังเสียง
กลางไหมไม่เอาอ้วน ไม่เอาไปเก็บแขนก่อน
ตายไปไปตายไป
เอาใหม่เก็บแขนก่อน
เปลี่ยนเถอะเปลี่ยนเถอะ
เชิญฟัง
เฮ้ยหน้าก็บานเลยนะไม่มึงมึงหน้าคอยดู
เฮ้ยมันขายดอกไม้อะเร็ว เฮ้ยเฮ้ยมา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 กูชอบกูชอบ
ดันดันนมขึ้นมา
ไปเราพูดอะไรอีกแล้ว
เฮ้ยมันเยอะอยู่แล้ว
เอาเอาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
เฮ้ยแล้วพี่เบลกูเมื่อไหร่จะมาเนี่ย ไม่มีเหรอปุ้ย
หนึ่งสองสามมี
ร้องไงอ่ะ
โคตรน่ารักอ่ะ
เดี๋ยวถามกูหน่อย
อุ้ยเห็นน้องตรงนี้ยังไม่เอา
ไอ้บอกกูร้องไง
อะไรนะ
เห็น
เออเอ็กดีชอบ
ไม่เอา
อ้าว เฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนร้องไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยน
โอเคหนึ่ง
ห่วงร้องไอ้ห่วงถ่ายรูป ร้องดิ
เราไม่เป็นอ่ะ
เอาเปลี่ยนเปลี่ยน
เดี๋ยวเราท่านทุก
โอเคหนึ่ง
ยืนยอมชีวิตให้ใคร คือยอมให้เขาได้ทุกสิ่ง
น่ารักปะ
น่ารักอ่ะ
แต่ขีดความหมาย
เราท่านทุกอ่ะ
ที่เคยก็ยิ่งเข้าใจ
เฮ้ย ปุ้ยก็อย่าก้มดิ
เอาชิบหายกล้องมันเห็นนะ อะไรวะ
ช่วยเลยเนี่ย
มันเขาร้องว่าอะไรอ่ะ
ได้ป่ะไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอาก็ได้
อ๋อรู้แล้ว
จะปล่อยทุกวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึกนึกคีย์ก่อน
เอาไว้อย่างหนึ่ง
โอ้ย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 
คำนี้ เต็มหัวใจ
เต็มใจ
สวยปะเนี่ย
บอกคำเดียวว่ารัก
ไม่เห็นสักคน
รักรัก
อยู่ไหนกบอยู่ไหน
ไม่ยอม
ไม่ไป
ไปปะ
เอาอีก
แต่คำนี้จบภาษาดอกไม้
ให้เธอ
เอาเอาไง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 ฝั่งไหนฝั่งไหน
จากหัวใจ
ได้ยินแล้ว
รัก
เธอ
รักรักรัก
ฉันให้เธอทั้งหัวใจ
ใจ
ที่บริสุทธิ์
เป็นที่บริสุทธิ์ในใจ อะไรมาคุณเฟง
ไม่ไหมแกมึง
ฉันมอบ
ทำไมต้องมุมก้มอ่ะ